ดูชื่อเข้าไปนะฮะให้หลุดออกมานะฮะ
ไผบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ
แล้วก็โยน้ไปงอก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 
ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
น้องน้องงอกขึ้นมา น้อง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 
แม่สีชมพูน่ะเสือเอามาประยำน่ะ นี่สีชมพูเนี่ยเอามาขยำหน่อย
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกาบคม
จะได้หลายๆสี
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรม
อ่านะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปแล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับ
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวล
อย่าลืมสาขาบริษัทมดมโฮมซับจำกัดนะฮะศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่
ขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
เจ็ดห้าสองหกนะฮะ ดูคลิปย้อนหลังให้วันหนึ่ง นะสักหนึ่งหรือสองคลิปก็ยังดีนะครับผม บายบาย
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้
ลงไม่ได้ช้า
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
เดี๋ยวไป
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
ลงที่ร้านก่อน
ใครเป็นน้ำให้ FC มาแต่เช้าเลย
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
สวัสดีค่ะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ
ย
ดอกผักเสี้ยนนะคะตอนนี้ออกดอกเยอะมากเลยแต่ก่อนคิดว่าจะถอนแล้วนะคะแต่ที่นี่เขาออกรอบสองรอบสามนะคะนี่ ออกใหม่อีกรอบนะคะ
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว
แมงส้มเนี่ย เยอะมากเลยนะคะไม่ใช่พึ่งนะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเอง
คุณแม่ FC มาแต่เช้าเลย
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มาแต่เช้าเลยเนาะมาจากไหนคะ
อยู่พักอยู่ตรงจำปาดงเนี่ยค่ะ
อ๋อพักที่ที่มาโอ้ที่มาเมื่อคืนน่ะใช่ไหมอ๋อ
มาเมื่อวานมาแล้ว ค่ะใช่ พอดีจะกลับแล้วค่ะเลยแวะมา
อ๋อจะกลับแล้วเหรอที่มาจากชลบุรี
ค่ะ
อ๋อ
ไปอุดรต่อ
ดีใจด้วยนะได้กลับมารอบสองอีก <chuckles> ที่มาถึงเมื่อวานตอนหกโมงนะคะ FC มาถึงเมื่อวานตอนหกโมงเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ ยายก็จะขอลงไลฟ์ก่อนเด้อจ้า คุณนิตยา สวัสดีค่ะนะคะ
นี่ค่ะทุกคน มัน
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวให้ฟังเพลงนี้จบก็ลงไลฟ์นะคะ